Hi สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องชินาพายสตูดิโอนะคะ วันนี้จะมาสอนคุมโทนเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะเป็นคุมโทนแอปใหม่นะคะ เพราะว่าจากหลายๆคนนะคะเกิดปัญหาจากคลิปสอนคุมโทนแอป polarr นะคะ เพราะว่าทุกคนบางคนแอปไม่รองรับบ้าง คุมโทนวิดีโอไม่ได้บ้าง เอ้ยไม่ใช่คุมโทนวิดีโอ มันคุมโทนวิดีโอไม่ได้นะคะ แล้วก็ อะไรนู่นๆนี่ๆนั่นๆนะคะ บางคนก็แบบว่าหาแอปไม่เจออะไรอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวมุกพามาแก้ปัญหา อันนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นแอปที่สามารถคุมโทนได้ทั้งแอป เอ้ยไม่ใช่ คุมโทนได้ทั้ง วิดีโอและ รูปภาพเลยนะคะ อันดับแรกที่เราต้องมีในการหาโทนนะคะ ก็คือ Instagram ไม่ก็ Pinterest ก็ได้นะคะ แต่ว่า แอปโทนนี้มุกไม่เคยหาใน Pinterest นะคะ ก็ เดี๋ยวมุกจะพาไปดูว่ามันจะมีไหมนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้า Pinterest นะคะลืม เราต้องมีแอปคุมโทนก็คือแอป Foodle นั่นเองนะคะ เป็นแอปนี้เลยนะคะ แอปแอปแอปนี้เป็นสีเหลืองๆนี้นะคะ เดี๋ยวมุกจะพามาหาว่า อ่าโทน Pinterest นะคะ จะมีไหม โทนของ Foodle นะคะ โทน เออไม่ใช่ Foodle โทน Foodle อ่ะ มีนะคะ มี แต่ว่าใน ไอ จี เขาก็มีแจกเหมือนกันนะ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน อ่ะ ให้เรากดเข้าไปโทนที่เราต้องการจะต้องต้องการนะคะ ต้องการ ต้องการแบบว่าจะ ชอบโทนไหนแล้วก็คลิกไปโทนนั้นเลยนะคะ สังเกตได้ว่ามันอ่าโทนนี้นะคะ หน้าปกมันจะมีพวกแบบว่าปรับทรงปรับแสงอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ไม่เหมือน polarr นะคะ แล้วก็กดบันทึกรูปภาพเหมือนเดิมนะคะ พอเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะทุกคน พอเราได้รูปแล้วใช่ไหม ได้รูปอารมณ์แบบว่า เอ้ยไม่ใช่ได้รูป ได้เขาเรียกว่าอะไร ได้โทนเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะ ไป หารูป อ่า รูปศิลปินละกันนะคะ ศิลปิน ผู้หญิง เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นศิลปินหรือว่าเป็นเน็ตไอดอลนะคะ โอเค อ่ะคนนี้แหละ โอเค ต่อไปเราเข้าไปที่แอป Foodle เลยค่ะทุกคน แอป Foodle ตัวนี้ อย่างที่บอกเนาะว่ามันคุมโทนได้ทั้ง วิดีโอแล้วก็ รูปภาพนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เรากดไปที่ edit มันจะขึ้นหน้าอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็กดไปที่ edit ค่ะ ตรงนี้ ชึบ แล้วมันก็ แล้วเราก็เลือกรูปนะคะ แล้วเราก็กดแก้ไขเลย พอเสร็จมันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคน ให้เรากดด้านบน มองด้านบนมันจะมีคำว่าสแกนถูกไหม ให้เรากดไปว่าสแกนนะคะ แล้วทีนี้เราก็กดตรงนี้ค่ะ จะเป็นรูปอย่างนี้ แล้วให้เรากดตรงนี้ค่ะ เป็นโทนที่เราบันทึกมาใช่ไหมอ่ะ นี่มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะทุกคน ก็จะเป็นโทนอย่างนี้เลย คือจะเป็นอย่างนี้เลยก็คือง่ายมาก ง่ายแบบ ง่ายมากเลยนะคะทุกคน ง่ายกว่านี้คือไม่มีอีกแล้วเนาะ อันนี้แชทได้มาทำไม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เราสามารถปรับแต่งได้เองด้วยนะ แบบว่าเออเราไม่ชอบ อ่า อยากชอบโทนนี้แล้ว แต่ว่าไม่มี gray ได้ไหม ไม่มีฝุ่นได้ไหมอ่ะ เราลองลด gray อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะสวยงามนะคะ แล้วเราก็กดบันทึกไปเลย นี่ก็ง่ายมากเลยนะคะทุกคน คลิปนี้มีเวลาแค่สามนาทีเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการทำวิดีโอกันเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาเข้าการทำวิดีโอคุมโทนวิดีโอเลยนะคะ ให้เรากดไปที่ edit เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือกวิดีโอนะคะที่เราต้องการจะแบบจะคุมโทนนะคะ ก็คือวิดีโออะไรก็ได้ที่เราจะต้องการคุมโทนนะคะ เราก็เลื่อนๆหาวิดีโอไปนะคะ สมมุติเป็นวิดีโอ เอาปะไม่เอา เอาเป็นวิดีโอลิซ่าอันนี้นะคะ อ่ะ แล้วเราก็กด ถ้าเราจะเอาโทนใหม่นะคะ ให้เรากดไปที่สแกน แล้วก็นำรูปภาพเข้าเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเราจะคุมโทนเอาแบบสูตรเดิมนะคะ หรือว่าจะเขาก็มีที่แต่งให้ด้วยนะ จะมีแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะเอาสูตรเดิมของเรา เราก็กดเข้าไป นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วเราก็กดบันทึก มันก็จะรอโหลดประมาณนี้เลยนะคะ ก็ง่ายนะคะ ง่ายมากนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้มันง่ายมาก